องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 เวลา 13:30 น.นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ในฐานะประธานกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง เป็นประธานในที่ประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญคือ การพิจารณาให้ความช่วยเหลือประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ซึ่งเป็นผู้ต้องกักตัวเฝ้าระวังว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 45 ครัวเรือน โดยคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง มีมติเห็นชอบในการช่วยเหลือประชาชน โดยดำเนินการจัดหาถุงยังชีพ มอบให้แก่ผู้ที่ต้องกักตัวเฝ้าระวังจำนวน 45 ครัวเรือน เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน ที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อน และให้การช่วยเหลือในการดำรงชีพของผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ขอบพระคุณอย่างยิ่ง สำหรับคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน โดยมีนางสมัยชนาราช เป็นประธานกรรมการ มีคณะกรรมการดังนี้ 1. นายทวิวัฒน์ จันอ่อน ปลัดอำเภอเฝ้าไร่ ผู้แทนนายอำเภอเฝ้าไร่ นายจิตไทยปทุมซ้าย ท้องถิ่นอำเภอเฝ้าไร่ นายนิรันดร์ถารคร สาธารณสุขอำเภอเฝ้าไร่ นายอำพลจรอนนท์ ตัวแทนประชาคม นางสาวจินตนาศรีสุพรรณ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง นายวิสิตจันทวดี หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง นายเปียกใจพงศ์ ผู้อำนวยการกองช่าง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง และมีนายสมใจนติพันธ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง เป็นกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการช่วยเหลือประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง งานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ชัญญานุชอาจอำนวย รายงาน